สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในตอนที่แล้วเราได้รู้จักกับพงษ์ตัวละครสำคัญของเรากันไปแล้วนะครับ พงษ์นั้นมีอาการป่วยทางจิตเวชเขาเคยคุ้มคลั่งขนาดทำร้ายพ่อเลี้ยงจนเสียชีวิตและมารดาได้รับบาดเจ็บมาแล้วหลังจากนั้นพงษ์เข้ารับการรักษาทางจิตเวชจนอาการดีขึ้นได้กลับมาอยู่ที่บ้าน แต่แล้วพงษ์ก็กลับไปมีอาการหวาดระแวงแล้วถึงขั้นจะทำร้ายผู้อื่นนะครับดังนั้นเมตตาภรรยาของเขาจึงตัดสินใจโทรศัพท์ไปปรึกษากับคุณหมอเพราะคุณหมอต้องเป็นผู้เปิดเผยความลับของคนไข้ให้กับทางตำรวจเพื่อที่ตำรวจนั้นจะนำตัวคุณพงษ์มาส่งยังสถานพยาบาลครับเรามาติดตามรายละเอียดชีวิตของเขากันต่อเลยครับ
เออ บอกเลขเด็ดให้ไม่เชื่อก็ตามใจ คนไม่มีบุญจะรวย เทพมาโปรดอย่ากล้าปฏิเสธ ตรงๆมันไม่เอา <laughs> มันโง่
พี่พงษ์ โมโหอะไรเหรอคะ แล้วพี่กินยาตามที่หมอสั่งหรือเปล่าคะ
ยาอะไรแกมันเป็นพวกเดียวกับพ่อเลี้ยงฉันแน่ๆเลยอ่ะ ฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าอุดจมูกองค์พระ เพราะจะทำให้พระสยามเทวาธิราชเนี่ย มาดูแลบ้านเมืองไม่ได้ฉันบอกแล้วใช่ไหม
ใจเย็นค่ะพี่พงษ์ ทานยาก่อนนะคะเผื่อจะได้ดีขึ้นค่ะ
ยา <laughs> นี่มันยาพิษนั่นยาพิษแกสมคบพี่สาวแกที่จะปอกลอกฉันใช่ไหมแกจะฆ่าฉัน <laughs> ฉันต้องแจ้งตำรวจ
ทุกคนหวังดีกับพี่พงษ์นะคะ
เฮ้ย
ไม่มีใครจะทำร้ายพี่พงษ์หรอกนะคะ
ตำรวจตำรวจ
ใจเย็นค่ะพี่พงษ์
ตำรวจตำรวจ
พี่พงษ์คะ คุณหมอคะ พี่พงษ์อ่ะอาการกำเริบอีกแล้วนะคะ ทำยังไงดีคะ เราก็คิดว่าตัวเองวิเศษ ใบ้หวยได้ด้วยนะคะ ระแวงหนูกับพี่สาวอะค่ะคุณหมอ แล้วก็ชอบพูดว่าหนูเป็นพวกเดียวกับพ่อเลี้ยงที่ตายไปด้วยนะคะคุณหมอ
คุณเมตตาเอาอย่างนี้นะคะ ตอนนี้คุณเมตตาพยายามรับฟังสิ่งที่คุณพงษ์พูดไปก่อนนะคะ
เมตตาอยากให้คุณหมอช่วยค่ะ
แล้วเดี๋ยวหมอจะพยายามติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจว่าเราจะช่วยเหลือกันยังไงดี คุณเมตตาเนี่ยต้องโทรมาแจ้งข้อมูลหมอเป็นระยะระยะนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันหมอระดาวันนะคะ พอดีเอ่อหมอมีคนไข้อะค่ะ ที่เขาป่วยด้วยโรคทางจิตเวชอะค่ะเขาชื่อคุณพงษ์อะค่ะ คือเขาเคยมีอาการกำเริบมาแล้วครั้งหนึ่งอะนะคะ ช่วงประมาณสักสองปีที่แล้วอะค่ะ มีอาการหวาดระแวงจนกระทั่งก่อคดีฆ่าพ่อเลี้ยงเสียชีวิต แล้วก็ทำร้ายร่างกายคุณแม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะนะคะ
ตอนนี้อาการกำเริบอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยิ่งอาการกำเริบมากขึ้น แล้วก็มีอาการหวาดระแวงภรรยาด้วยอะค่ะ หมอก็เลยอยากจะขอความร่วมมือจากท่านสารวัตรนิดนึงอะค่ะ ว่าให้ช่วยนำตัวเขาไปบำบัดที่สถานบำบัดรักษาหรือโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำร้ายภรรยาเขานะคะ
แล้วเขาไม่รู้ตัวเหรอครับว่าเขาป่วยอยู่อะ
ไม่รู้ตัวเลยอะค่ะเขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองป่วยอยู่แล้วก็มีอาการระแวงเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนี่นี่คือที่อยู่ของเขานะคะ
พระราชบัญญัติสุขภาพจิตพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้มีการระบุถึงสิทธิของผู้ป่วยที่จะต้องได้รับการปกปิดทั้งอาการเจ็บป่วยและการเข้ารับการบำบัดรักษาไว้เป็นความลับ
ผู้ป่วยจิตเวชนะคะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ในการปกปิดข้อมูลที่เกี่ยวกับสุขภาพของเขานะคะซึ่งเป็นไปตามมาตรา สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติสุขภาพจิต พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ การปกปิดความลับเนี่ยก็อาจจะเปิดเผยได้นะคะในกรณีที่ ผู้ป่วยเนี่ยมีสภาพที่จะเป็นอันตรายต่อตัวเองผู้อื่นหรือทรัพย์สินนะคะนอกจากนี้เนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยต่อสาธารณชนหรือว่ามีกฎหมายอื่นบัญญัติให้เปิดเผยได้อันนี้ก็จะเป็นข้อยกเว้นนะคะตามมาตรา สิบหก ค่ะ เนื่องจากคุณพงษ์เนี่ยเดิมเคยมีประวัติความเจ็บป่วยเวลาที่มีอาการทางจิตรุนแรงถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิตของคนในครอบครัวนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณเมตตาได้โทรศัพท์มาหาคุณหมอคุณหมอซึ่งทราบประวัติอยู่แล้วเนี่ยจำเป็นค่ะที่จะต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจขอร้องทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะช่วยไปนำตัวมาเพื่อการรักษาโดยเร็วนะคะ
แหมกำลังตื่นเต้นทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยกันครับว่าถ้าผู้ป่วยนั้นยืนยันจะไม่ไปหาหมอผู้ป่วยทำได้หรือไม่และตำรวจหรือคนอื่นจะบังคับนำตัวผู้ป่วยไปส่งสถานพยาบาลได้หรือไม่ไปพบคำตอบกันในตอนต่อไปครับ